ทาง กองทุนหทัยทิพย์ ก็จะเป็นคน สนับสนุน เรื่อง เงินณส่วนนี้ แล้วจริงๆจะสนับสนุนหลายอย่างแต่ ต้องค่อยๆทำไป ขอให้ช่วย ดูว่าเราจะ สร้างกำแพงที่กั้น ระหว่างเขมรกับไทย และจะเป็นที่กั้น ไม่ใช่ เดียวดาวเป็นของที่ทำแล้ว คงถาวร จริงๆถ้าเป็นความเร่ง บังเกอร์แบบนี้
ค่ะ
เป็นความเร่งด่วน
เจ้าค่ะ
ก็ มูลนิ ทุน หทัยทิพย์นี้ ก็ อยากที่จะ สนับสนุนด้วย เรื่องที่ดี ของกองทุนหทัยทิพย์ ที่จะทำ เพราะนี่ก็เป็น สิ่งของที่ เร่งด่วนจำเป็น สำหรับทหาร
เริ่มได้เลย ถ้าทางทหารพร้อมก็เริ่มได้เลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการ ช่วยทหาร หนูอยากได้อีก โครงการหนึ่งที่ช่วยประชาชน กองทุนหทัยทิพย์นี่ จะขอ ออกสื่อ ให้ ประชาชนได้ทราบว่า กองทุนของเขา กำลังทำงานแล้ว ไม่งั้นตอนนี้นี่ เห็นเงียบๆไป เขาเห็นเราเงียบมา เขาก็เลยนึกว่าหมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว จริงๆนี่เงียบรอว่า อยากติดต่อทางทหาร เพื่อจะ หาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เพื่อจะ เอาข้อมูลที่ จะทำให้ทหารเนี่ย ไปสู่ ประชาชน คนไทย เราก็ เก็บข้อมูลนะ เพื่อเอาไป ออกสื่อ ว่าเราได้ทำงานแล้ว เพราะว่า ประชาชนก็ เขาก็ เห็นคุณประโยชน์ของมูลนิธินี้ แต่ว่า ก็อย่าง ทั่วๆไป ถ้าเป็นหนูหนูคงอยากเห็นกันว่า บริจาคไปแล้วเนี่ย ได้อะไรออกมารูปแบบยังไงยังไง อะไรอย่างนั้นนะ